สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ มื้อนี้บรรยากาศแบบว่า มืดฟ้ามืดฝนพี่น้อง คือพายุฝนนี่แหละเนาะ มื้อเช้านี่ก็มีฝนตกปล่อยๆ ตอนนี้ก็ยังมีท้องฟ้าแบบมืดอยู่เลย แล้วก็ลมแฮงๆมื้อนี้นะครบสุดเลย แฮงหนาวพี่น้องเอ๋ยลมแฮง สาวสุกมาเห็นเบี้ยบักโมบ่าวอายปลูกพี่น้อง ป้าบ่าวอายเพิ่นเอามาซ้ำใส่เกิดงามขนาดเลยนี่ หมักโมหน่วยใหญ่ใหญ่บ่อนอัน โตเกียวกับน้องน้อยเพิ่นหอบมาแต่ท่าแขกมื้อนั้นน่ะพี่น้อง สาวสุกสิอั่น รดน้ำให้เพิ่นก่อน บ่าวอายเพิ่นยังบ่ได้รดซ้ำมื้อนี้เนาะหน่วยใหญ่ส่ำพีเวลาเพิ่นเป็นหั้นนะเนาะ ถ้าเบิ่งเด้ออัน <laughs> บัดเพิ่นเป็นหมากเพิ่นสิอยู่แนวใดเนาะนี่หน่วยใหญ่แฮงส่ำพี ต้นองุ่นก็กำลังแตกกิ่งใหม่เด้นี่พี่น้อง แตกกิ่งแตกใบใหม่เนาะ ดินอันต้นองุ่นนี่เป็นดินดำที่เพิ่นผสมมางามๆเลยนี่สาวสุกจิ้มหน่อยหนึ่งละ พดให้เบาอายก่อน งามได้นี่ต้นมังโมนี่ โตสาวสุกปลูกในนานพักยังบ่ใหญ่ส่ำนี้ของเบาอายออกก่อน มาเบิ่งโตต่อไปเลยพี่น้อง ป้าโตอยู่นี่ก็หลายเบี้ยอีหลีอยู่นี่ก็ หลายแฮงสาวสุกสิบ่งลงไปปลูกอยู่หลุมอีกบ่นี่ ยันมักโมบ่มีบ่อนอยู่เด้ <laughs> ป้าเจ็ดแปดเบี้ยสิบเบี้ยเกือบสิบเบี้ยผู้บ่จักนี่ แม่เพิ่นเว้าว่าบักโมดิบๆที่ว่าเฮาผ่ากินนะ เฮาบ่ต้องเอาไปตากแดดตากหยังเอามาจาดแล้วเพิ่นสิออกเลยเนาะมันสุ่มอยู่แล้ว ออกไวอีหลีนี่ แป๊บเดียว ใหญ่เลย เบี้ยมังโมเบาอายพี่น้อง เป็นใบงามเลย ตัวนี้นี่เพิ่นกำลังสิแตกกิ่งออกมาจากนี่บ่นี่ต้นองุ่นตัวนี้เนาะ พี่น้อง เอฟ ซี บอกให้ตอนบ่าวอายเพิ่นตอนแล้วเด้อนี่ อยู่ฝั่งนั้นก็เป็นเบี้ยมังนัดอยู่ฝั่งนี้พี่น้อง บ่าวอายปลูกครบเบิดสามอันเลย เดี๋ยวสาวสุกสิพาไปเบิ่งอีก นี่มังนัดกะตอนป้า <laughs> อยู่นี่ฮะพี่น้องแห่งหลายเบี้ย หูมาออกเขาอยู่พี่ ป้าโต ออกหลายกะโดบ่าวอ้ายเพิ่นเป็นคนที่แบบว่าอันใจเย็นเด้พี่น้อง เป็นคนใจเย็นก็เลยปลูกอิหยังก็แบบเกิดง่ายแล้วก็แบบค่อนข้างจะงามอยู่เดะบ่าวอ้ายเพิ่นปลูกนะพี่น้อง ต้นมังนัดก็กำลังสิออกใบใหม่เนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง พาแม่เพิ่นนั่งพิงแดดอยู่ทางข้างเรือนเนาะ เพราะว่ามื้อเช้านี่บ่มีแดดเลย ตอนนี้หาแดดเริ่มออกแน่แล้ว บุดออกบุดอันบดเนาะ คือมื้อนี้โตเกียวเพิ่นก็มาแต่ท่าแขกแล้วเนาะ เอ้ยหมีเพิ่นฮู้ว่าโตเกียวไปท่าแขกเพิ่นก็เลยซื้อหมากไม้ แล้วก็อีอันของเล็กๆน้อยๆเนาะฝากมาให้เป็นของขวัญปีใหม่ <laughs> มาต้อนแม่เพิ่นเนาะ ไปพี่น้องไปเบิ่งแม่เพิ่นนั่งลิ้น เพิ่นกำลังนั่งกินท่าอยู่ทางในพู้นเนาะ เอ้ยโอ้ยเกือบพลาด
สบายดี
อยู่นี่เลยพี่น้องเอ้ยหมีเพิ่นซื้อฝากมาเนาะ สาวซุกแบ่งลงมาพอดีกินเนาะ เพิ่นฝากมาอันอย่างละสองโลสามโลเนาะเพิ่นฝากมาเนาะ อันนี้นี่เป็นมักส้มโอพี่น้องบ่ฮู้ว่าเป็นสีแดงหรือสีขาวเนาะยังบ่ได้ผ่าเบิ่งซ้ำแม่เจ้าคือบ่ปาดเบิ่ง อันนี้เป็นมักพับพี่น้อง หมากพับหรือว่าลูกพับเนาะ แล้วก็บัวหิมะหัวใหญ่ๆเลยนี่ เฮาบ่ได้กินแต่โดนแล้วสิลองมากินลองเบิ่งเนาะว่าสิหวานสิแซ่บคือตอนนั้นอยู่บ่นี่ นี่แล้วก็อันนี้นี่เป็นน้ำพริกกุ้งพี่น้อง เอ้ยหมีเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็เลยฝากมาให้ซีมเนาะ สาวซุกกะกำลังหิวข้าวอยู่พอดีเดี๋ยวสิลองซีมลองเบิ่ง มื้อเช้านี้สาวซุกกะ
แดงสีบัวได้ สีหยังก็
สีบัวบ่แม่
อืมบ่แม่นสีขาวได้สีแดง
สีบัวเออแซ่บเลยสีบัวกะ
เออ
ซีมเบิ่งน้ำพริกกุ้งเอ้ยหมีก่อน ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดลงคลิปหั้นเด้ นี่พี่น้องเพิ่นฝากมาให้ลองซีมเบิ่ง รสชาติเป็นจั่งใดน้อ รสชาติแบบนัวหวานหน่อยหนึ่งหอม อืมเหมาะกับข้าวแซ่บ
โอ้สี
บัว
สีบัวน้อยหนึ่งบ่แม่นสีขาวได้
อืม
เออ
ลมแห้งขนาดเลย แดดหาก็ออกแล้วไหมเนาะ
โอ้ ยลมก็ลมแฮงโพด
อืม
มื้อแลงนี่คันลมอยู่ในนี้ก็บ่กล้านอนอีกแล้วมื้อแลงนี่
อืม ตอนอันมื้อเช้านี่เนาะสาวสุกลงวัดพี่น้องนั่งอยู่เทิงวัดน่ะคือบ่มีลมเดะบัดพอเพิ่นอันลงมาสูดขวัญข้าวนะแม่
อืม
ลมแบบว่าพัดปืดเบิดเครื่องของอิหยังหะ
อยู่เฮือนอยู่เฮือนพี่แห้งๆมื้อนี้ค่ะ
อืมอยู่นี่แห้งๆสาวสุกว่าอยู่อยู่วัดก็ยังมีกำแพงบังละ
แห้งๆบ่มีบ่อนบัง อืม
ลมยังแห้งพี่น้องปืดเบิดเครื่องของแล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็มัดแขนให้เนาะพี่น้องมื้อเช้านี่เนาะเฮาให้แม่เฒ่าดามัดแขนให้แม่
หึ
อยากอายุมั่นขวัญยืนคือแม่เฒ่าดา
เออแม่เฒ่าดาหั่นเออเออ
แม่เฒ่าดากับแม่เฒ่าสมใจเนาะ
เออ
อันเราเว้าเราฮอดอายุจักปีแล้วแม่แม่เฒ่าดา
แปดสิบปลาย
แม่นบ่แปดสิบปลาย
เออเกือบเก้าสิบแล้วล่ะว่า
เกือบเก้าสิบ
เออสิฮอดเก้าสิบแล้วแม่เฒ่าดา
อืมเกือบเก้าสิบเนาะแต่ว่ายังมาวัดมาว่าได้หั้นนะพี่น้องเพิ่นก็เป็นคนความจำดีดีได้แม่เพิ่นเราก็จื้อเฮาได้เจ้าแม่นลูกอันสาวาหั้นบ่วะ
คน เออ
แม่นแล้วว่ะอ้าเจ้าจื้อเฮาเสยลูกหล่าอืม
แม่เจ้าบ่ได้ลงบ่ว่าซั่น
แม่เจ้าบ่ได้ลงมาบ่บ่บ่ได้ลงมื้อนี้เราลงแล้วมื้อวานนี้เฮาเราก็มาใส่บาตรแล้วก็พาเดี๋ยวกินข้าววัดมื้อเช้านี้
เออ
กินข้าววัดแล้วก็ตอนเที่ยงสาวซุกยังบ่หิวพี่น้องก็เลยมากินลองมาซีมน้ำพริกเอ้ยหมีเนาะแซ่บ
แม่ก็ยังสิซีมเบิ่งเด้อ
<laughs> เอ้ยหมีเพิ่นเบิ่งคลิปอยู่เพิ่นสิยิ้มดีใจแล้วเนาะ <laughs> โตเกียวเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็หิวข้าวพี่น้องเพิ่นก็กินข้าวทางเทิงพู้นเนาะ
เพิ่นก็เมื่อยได้เพิ่นก็บ่ได้มาเข้าคลิปนำได้เพิ่นเมื่อยเพิ่นว่า
อืมเมื่อยพักผ่อน พักผ่อนเมื่อยเดินทางมาแต่ท่าแขกร้อยกิโล แล้วก็ไปลัดเอาของฝากนี่นะไปลัดเอาอยู่ท่าด่านพี่น้องท่าด่านเฮือแบบว่าอันเขาเจ้าขี่เฮือข้ามมาเนาะเฮาก็ฝากมานำเฮือเพิ่นเลยให้เพิ่นหิ้วมาให้แบบฝากอันฝากปุ๊บฮอตปั๊บเนาะแม่เนาะบ่คือฝากขนส่งได้
เออน้ำเหือมันไกลเด้
ฝากนำเฮือนี่นะ
ลูกหมีมาพาเนาะเหือฮอดไวเลย
ประมาณชั่วโมงเดียวฮอตเฮาก็ไปลัดเอาเฮาก็ให้ค่าฝากเพิ่น
อืม
คล้ายๆค่าหิ้วมันฝากสะดวกสบายเนาะเอ้ยหมีก็เลยอยากฝากหมากไม้ทางฝั่งไทยมาให้กิน
อืม
ลูกพลับอีกอย่างก็ราคาก็ถูกกว่าอยู่ฝั่งลาวเราได้เพราะว่าบ่ได้อันเสียค่าอันขนส่งเด้บ่ได้เสียค่าภาษี
ฮอดพี่ทั้งเสียหลายก็แพงล่ะอยู่พี่อยู่พุ่นก็ถูกกว่า
อืม อืมแซ่บพี่น้องแม่เจ้าก็กินได้ได้บ่หวานแฮงว่ะ
เออแม่จังจำซิมเบิ่ง
อืมหม่องข้าว
อืม
ว่าสิเซากินมันยังติดใจ
อืม
ฟ้ามืดฝนประมาณนี้เลยพี่น้องอืมบังตะเวนอยู่อืมแม่เพิ่นสิลองซีมเบิ่งอะแม่
อืม
อืมน้ำคือสิหลาย
อืมซื่นปาก
เนาะ
อืม
ลองซิม
ส้ม ส้มหวาน
ส้มหวานมะ
ส้มหวาน
อืม
แซ่บอยู่อืม
พอดีแซ่บ เพิ่นบ่เป็นกระดันหั้นนะ
อืม
มักพับนี่บ่ฮู้ว่าสิกินได้แล้วบ่ซ้ำนี่เนาะ แบบว่า ยังบ่เอ็ม
มื้อน ตำเส้นมะแข้งมา
อืมเนาะมะแข้งเขากำลังเป็นพี่น้องนี่
อืม เจ้าเอามามึงนกเขาแม่สิซิมเบิ่ง
ให้แม่ซิมอัน
เออเออ
น้ำพริก <laughs> แดดออกบาทเดียว <laughs> พี่น้อง อยู่แดดพัดออกบาทเดียว
คึมเบิดมือเนาะแดดออกบาดเดียวบาดนี้
คึมเบิดมือมาออกตอนแรกเนาะแม่เนาะก็ดีอยู่จังอุ่น
ซีมเบิ่งก่อนเด้อ
ซีมเบิ่งน้ำพริก ตะเวนมีสองหน่วยแล้วตอน <laughs> สองหน้าสาวสุก ไปได้แม่
เออ
แซ่บเลยเอามาเอามา
แซ่บ ว้าวยกโป้เลยเออ
หม่องกับข้าว <laughs> ยกโปแถมก้อย <laughs> แม่เพิ่นนะ
อืม
ปอกหมักผับซีมก่อนพี่น้องสิพาด
แซ่บเด้อ
สาวสุกยังบ่เคยกินหมากอันนั้นลูกพีชแม่นบ่ลูกพีช พีชนะเห็นเพิ่นกินคือเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บยังบ่เคยกินฝั่งลาวเราบ่มีเลย ลูกพับนี่พอมีอยู่ได้อยู่ฝั่งลาวเรามีอยู่ ป้าแดดแฮง <laughs> แม่ตอนเฮาบ่ลงมาหั้นนะเนาะฟ้ามืดครึ้มอยู่ได้
แล้วก็ง่ายหน้าเข้าห่มใช่ไหม
มันเฮาเริ่มเริ่มมาแล้วผัดว่ามีแดด
ง่ายหน้าใช่ห่ม
แดดใกล้สิฮอดสี่โมงแลง
อืม
สี่โมงแลง อ่ะแม่ลองชิมเบิ่ง อ่อนอยู่ อืมกรอบแซ่บอ่ะ แม่เพิ่นก็หิวข้าวบ่จ๊ะ <laughs> หนาวแฮง บ่ปลดหมวกเลย อืม ลองปาด
หวานน้อย
ปาดบัวหิมะซีมก่อน
หวานน้อยกินได้อยู่
สองหัวนี่มันกิโลปลายบ่นะแม่หัวใหญ่เนาะ
พูดแล้ว พูดแล้วอืม
กายครึ่งโลได้นี่อันหัวหนึ่งนะกิโลปลายค่ะทุกวันกิโลสองขีดประจำ
อืม
เพิ่นมีเพิ่นฝากมาให้ประมาณสามโลนี่แหละอันนี้บัวหิมะ ลองปาดเบิ่งก่อน ว้าใหญ่ครับ สาวสุกล้างมาแล้ว
กินยำบัวก่อน
กินบัวหิมะบ่แม่
อืม
วิตามินหลายบัวหิมะ
อิ่มแล้ว
เย็นท้องพุ่นนะ กรอบๆเลยเด้นี่ บัวหิมะทางฝั่งไทยพุ่นได้ไหมเอ้ย สีส้ม
ดินเฮานี่ปลูกบ่ได้ดอกดินบ่อมน้ำอยู่ดินอมน้ำดินอันนี้ฮะ
อืม อันนี้เพิ่นสิอยู่ดินที่ว่าอันแถวตีนภูอัน ทางอันที่ว่าหนาวๆหั้นนะแม่
อืม
เชียงรายบ่เพิ่นเอิ้นเชียงรายหรือเชียงใหม่
เป็นดง ดินดงดินภูนะ
อืมดินดำเนาะดินดินดำน้ำส้มนี่จึงปลูกได้พี่น้อง
เออ ดินโคกนี่ดินบ่อมน้ำนี่ปลูกหยังกะยะขาดน้ำน่ะแม่นตายโลด
ดิน ดินเฮาอยู่นี่ค่ะป๊าดโต ขนาดว่าฮดคุเช้าคุแลงกะเนาะแม่
อืม
ยังแห้งไวคือผักสาวสุกนะ เดี๋ยวสาวสุกสิอัปเดตสวนผักให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
คันเฮาบ่ เฮาบ่ทอกไว้นี่เฮาทอกแล้วกลายเบิดต้นไม้มันไหลไปเลยน้ำมันบ่กลืนน้ำ
อืม
เฮาต้องคอยยอดยอดยอดลง
ค่อยๆหยดลง
อืม ขุดเหง้ามันเจาะลงดินดงนี่ว่าแต่ทอกใส่กลืนวาบรถมันปลูกได้แบบน่ะ
งามปลูกหยังก็เนาะดินดงเนาะ
อืม
อืม นี่ เอาแม่ซีมเบิ่งกันเลย ป้าบิงใหญ่ๆเลยพี่น้องนี่ ซีมมันก็ อืมหวาน ฮะ หวานแซ่บพี่น้อง ขนาดเฮาบ่ได้แช่ตู้เย็นเลยนี่ค่ะยังกรอบ เพราะว่าอากาศหนาวเด้อากาศหนาวอยู่ อืมแซ่บ อืม
พี่น้อง เอฟ ซี ไทย เอฟ ซี ลาว เอฟ ซี ต่างประเทศโอ้ยมากิน ตัวหมี่ค่ะซื้อมาให้แม่กิน มักไหมมากินน้ำ สองสาวลาวเชโนเด้อหัวหัวมะแน่เพิ่นซื้อมาให้กิน
สดๆกรอบๆเลยนะแม่เนาะ อืม
กะ ปีใหม่นี่กะให้ลูกหมีมีความสุขความเจริญหลายๆเด้อลูกเด้อซื้อบางไม้มาให้แม่กิน ขึ้นเงินให้ได้เงินขึ้นทองให้ได้ทองให้ร่ำรวยต่อไปเด้อลูกเด้ออายุมั่นขวัญยืนไปทางใดกะ
อืม
ตลอดปลอดภัยปราศจากจากโรคจากภัยมีแต่อายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยร่ำรวยสาธุลูกเอ้ย
คนไปเอาเลยจ้ะ
<laughs> คนไปอาจให้มีความสุขความเจริญคือกันลูกทั้งหกคนอันนี้ให้มีความสุขความเจริญเด้อ
คนไปเอาแห้งยากพี่น้อง
<laughs>
ให้พรปีใหม่ลูกสาวเนาะลูกสาวซื้อหมากไม้ฝะมาฝาก
อืม อืม
ปีใหม่
โตเกียวก็เอามาถือมาก็ให้มีความสุขความเจริญหลายๆเด้อสาธุนักแล้วจะโตเกียวถือมา
นักเติบได้พี่น้อง อืม มะเกี้ยงนี่ประมาณสามกิโลลูกพลับนี่ประมาณสามกิโลบัวหิมะประมาณสามกิโล
เก้า
อืม
สิบ
บรุษสิบบรุษสิบกิโลที่โตเกียวหิวมา อันโชคดีแต่เพิ่นหิวขึ้นจากบันไดให้บันไดอันท่าด่านอันนครพนมนี่พี่น้อง
ท่าแขก
เหลียวเออเนาะเนาะนครพนมท่าแขกนี่เหลียวจนพู้นแหละเนาะแม่จนแงนเนาะ แบบสูงเลยพี่น้องเมื่อยขนาดเฮาบ่หิ้วเครื่องเครื่องของนี่เฮาก็ยังหอบได้หยังขึ้นนะแม่เนาะ
คันคนเฒ่าแน่ก็ได้พักประมาณสองเทื่อเนาะ
อืม แม่น เพิ่นนิยมฝากหลายเดะอยู่อันเฮือนะเพราะว่ามันอันฮอดไวหั้นนะพี่น้องค่าฝากนี่ก็ยังบ่แน่ใจว่าเท่าใดยังบ่ถามโตเกียวเนาะ
อืม
ให้มีความสุขความ
แบบขายหิ้วมาให้อืม
ให้มีความสุขความเจริญพร้อมด้วยครอบครัวเด้อลูกหมีเด้อ
อืมอืมมักพับก็แซ่บอะกรอบเห็นเพิ่นเฮ็ดเป็นเมนูตำนุ่งน้อยตำคล้ายๆตำบักหุ่งใส่กุ้งสด
จะเอาไปปั่น
ปั่นวะปั่นก็เป็น
ปั่นคือสิแซ่บ
ปั่นนี่บ่ต้องใส่น้ำเลยเพราะว่าน้ำเพิ่นหลายในตัวเลยหมากบัวหิมะนี่เนาะอันนี้ใส่ตู้เย็นไว้กินมื้ออื่นแล้วก็สิเฮ็ดตำส้มกินพี่น้องตำใส่มะเขือพวงกินอืมครับ
อืม บดอีกแล้ว บด
บุดบดบุดแดดน่าสิเป็นแบบนี้ประมาณอีกสองมื้อสามมื้อ
อืมบดปะกาคันบดคันหนาวก็บ่ลมแฮงคันนี้ลมก็ลมก็พอ
บุญบ้านเฮาก็
เอาไม้อันนี้
ผ่านไปแล้วพี่น้องเพิ่นจัดแบบเรียบง่ายเนาะเมื่อคืนนี้ก็
อ้า
อันครบงานแบบตู้ในวัดนะสาวสุกก็บ่ได้ลงไปดอกสาวสุกก็นอนพังอยู่เรือนอันเพิ่นครบงานแบบเปิดตู้ในวัดประมาณสิบเอ็ดโมงเพิ่นก็ปิดมิดสงัดเลย
อืม
แบบว่าซุมนุมแต่คนในหมู่บ้านเฮาเนาะอันผู้เฒ่าผู้แก่ก็ไปพ้นอันตู้วัด <laughs>
พอนบ่ค่ะ
ไปครบงานกัน
พอม่วนนะพอม่วนพอชื่น
แม่นเพราะว่าปีนี้นะกะทันหันเนาะแม่เนาะฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเอาพี่น้องเพราะว่ามันสิฮอดอันเดือนสามแล้วเด้
แม่ให้แม่ได้ไปกลางเว้นเอา
แม่ก็ได้ไปกลางเว้นกลางคืนบ่ได้ไป
กลางคืนเลยอยู่เฮือนอืม
สิฮอดงานบุญธาตุแล้วเพิ่นก็เลยเฮ็ดบุญกองข้าวให้แล้วประมาณเดือนสองนี่นะแม่เนาะ
มันแซ่บ
อืมน้องน้อยก็มักกินบ่
มันกินแต่ว่าไปตลาดเราก็ยังบ่กล้าซื้อเนาะมันแพงช่วงนี้นะ
อืม
อืมแพงเกินไป
โลหนึ่งเนี่ยได้อยู่ประมาณห้าหมาก
กิโลสามสิบห้า อืมประมาณห้าหมากพี่น้องกิโลหนึ่งเลยอันแพงนะสามสิบห้า
อยู่ไทย สิถูกกว่าอยู่ไทย
อืมอยู่ฝั่งไทยถูกกว่านี่อยู่ฝั่งพี่นะแพง
ผู้ดีแซ่บจงชมหวานๆชื่นปาก
อืม
อืมพี่น้องน้ำจากหลายบ่ได้จนแยกเส้นหน้าแล้วทุก
ตับใส่มะเขือพวงเด้อแซ่บ
อืม
มื้อเนาะ
มื้ออื่นจังตำสู่แม่เพิ่นกินแม่เพิ่นมักแท้ตำกับมะเขือพวงพี่น้อง
พอดีแซ่บ
มื้อนี้บ่าวอ้ายเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเวียกเนาะเพราะว่าหากันแล้วบุญบ้านพี่น้อง เป็นมื้ออื่น
มื้อนี้ก็มันชินแน่
เพิ่นสิลุย
แฮมคำหนึ่งมื้อ
น้องน้อยซีมแล้วนี่ค่ะ
เฮ็ดต่อเลยบัดนะ
กินกับข้าวแซ่บแซ่บ
เดี๋ยวลองชิมนะ
หิวหิวอีกแล้วสาวสุกกินอันนี้อีกปะ
ปกติบ่ค่อยมักกินแบบน้ำพริกแบบนี้เนาะ แบบรู้สึกว่ามันอมน้ำมันน่ะนะสิลองชิมเบิ่งว่ามันสิรสชาติเป็นแนวใด
อืม น้องน้อยยันอ้วน <laughs>
มันคือสิเลี่ยน
มันคือสิเลียนบ่
อืม
อันนี้บ่เลียนได้แซ่บได้เนาะหอมหอมหม่องกับข้าวน้ำพริกที่พี่น้อง เอฟ ซี ฝากมาก็แซ่บทุกรสเลย จนเบิด
อืม
อันน้ำพริกแบบอันเพิ่นฝากไปกระปุกน้อยนะ
อืม
แซ่บ
แซ่บเลยบ่คือที่คิดไว้
อืมบ่เผ็ดแห้งอีก
หอมกระเทียมเจียว
อืม
อืมหอมหอมบัวเจียวกับเจียมเจียว
แต่สำหรับเราเราต้องเฮ็ดมันแห้งกว่านี้หน่อยหนึ่ง
สร้างเฮ็ดได้ลูกหมีเลยเนาะ
อืมเฮ็ดเป็นเพิ่นฝากมาส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยอยากเฮ็ดได้ซะอยากให้ครอบครัวได้ซิมเนาะ
บ่แม่นเอาไปให้เอื้อยนางอีกบ่
แปลว่า
อืมน่าสิแม่นแบ่งกัน
เคยไปอยู่ร้านอาหารเคยไปอยู่หันอยู่นี่เพิ่นก็เบิ่งเฮ็ดเป็นพอดีกิน
เห็นเอ้ยมีเฮ็ดอั่วดอกแคแล้วก็อยากพี่น้อง แต่ว่ามันบ่มีดอกแคอันนี้เนาะแม่แถวบ้านเราเนาะ
อืมบ่เห็น
ดอกแคอันดอกแคเกี้ยงเพิ่นเอิ้นน่ะแม่เนาะ
อืม
เอาแค่ป่า
อืมดอกแคป่า
ถ้าไปตลาดก็มื้อมีก็มี
ไปตลาดแล้วด้นๆสิเห็นเทื่อหนึ่งมันบ่สู้มี มันอึด ถ้าว่าเห็นสาวสุกก็สิซื้อมาเฮ็ด
ถ้าแขกหลายถ้าแขก
อืม
สิซื้อมาเฮ็ดอั่วดอกแคให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งแต่มันบ่มันมันบ่ทันมีดอกกันแคอันนั้นเออ
ดอกแคนั่นมันอยู่ดินดงดินโคกนี่บ่อยู่อือแต่ปลูกมะลิไม้ยังบ่จับได้อยู่นี่ล่ะ
แซ่บเนาะแม่เนาะ อืม
แม่เอามาปลูกบ่จับ
หมากลิ้นไม้ก็บ่เป็นหมากพี่น้องหมากลิ้นไม้อันลิ้นพ้าเพกาหั้นนะบ่เป็นบ่ได้กินแถวนี้
เป็นแต่ดอก ดินโคกเนาะมะลิไม้อยู่ดินดงดอกแคก็อยู่ดินดงอยู่ทางแห้งหั่นมีพักเทเพืองนั้นแหละเป็นดินดง
ท่าแขก ท่าแขกยังอุดมสมบูรณ์อยู่เนาะ
อืม
เพื่อขับรถเมื่อเห็นสัตว์ป่าแล่นข้ามทาง
อืม
ว่านี่
เห็นแล่นเห็นหยังแล่นข้ามทาง
แปลกได้ ภาคเซงไข่มาพิเป็นดินโคกรถความทางเซเบื้องนั้นเป็นดินดงหมด
เนาะ
อือคือปันแดนปันเขตนี่
อืม เพิ่นแบ่งเขตให้เลย
อืม
แบบข้ามสะพานแล้วก็รู้สึกไปคนละแบบเลยเนาะแม่
อืมพวกไม้สูงดินดง
แบบไปทางอันพุ้นนะดินแบบรู้สึกว่าต้นไม้เขียวงามเป็นแบบพุ่มอยู่หั้นนะงาม
ลมบ่แรงบ่หนาวส่ำสะหวันนะเขต
<laughs>
ลมแห้งอันนี้แห้งก็แห้งแท้แห้งว่า
น้องน้อยเพิ่นว่าตอนไปท่าแขกนะอยู่อันท่าแขกบ่ได้หนาวอันแล้วก็บ่ได้ลมแรง
อืม พอดีแต่อันข้ามขัวไปฮอดฝั่งพุ้นปุ๊บเลยก็ลมค่อยเลยผมรู้สึกว่าแปลกใจอยู่
มา อืม เนาะแตกต่างกันอีหลีเพิ่นแบ่งเขตให้ล่ะ
แม่ก็ เนาะแม่คิดได้เหรอแม่ลงมาพุ่งกับพี่
อืม
แม่คิดได้เหรออยู่พุ่นแล้วเส้นสังกะสีหัวนอนจนงอลมพัดเหรอ
คือทางเทิงนี่ตอนนี้นี่นั่งบ่ได้เลยพี่น้องลมแรงแบบเติงต่างเติงต่างแบบพัดหน้าพัดตาเฮามานั่งอยู่นี่นะโชคดีมันมีอันเฮือนเฮาบังแล้วก็พนักอันนี้บังเนาะ
อืมโรบินสัน
หึ
มันมีสามหมาก
มักหยัง
หมากพีช
บ่มีบ่
มี
แต่ว่าแพง
สามหมากประมาณห้าร้อย
ป๊า <laughs> สามหมากห้าร้อยแพงแฮงพี่น้อง
ห้าร้อยสามร้อยแหละพี่น้อง
ลูกพีชนะสาวสุกบ่ได้เห็นดอกเห็นก็บ่กล้าซื้อดอกแพง
เนี่ยกิน กินเป็นบะโอ้ยสำเฮาเนี่ยว่าบ่ได้กินแล้วล่ะสำเฮาเนี่ยบ่แม่นเว้า
หมักหมักไม้นี่แหละ มันเป็นหมักไม้อ่ะ
คล้ายๆหมากแอปเปิลน่ะแม่
บ่ได้กินเฮา
เออเฮาเห็นเพิ่นกินในอัน TikTok หั้นนะแบบว่าเพิ่นรีวิวไปกินอยู่ต้นมาอิหยังหั้นนะเนาะแบบมันหอมๆแล้วมันนิ่มๆหั้นนะก็เลยแบบอื้อหืออยากลองบ่เคยกินบ่คิดว่าสิราคาแพงขนาดนั้นเนาะ
บ่ฮู้ว่ารสชาติสิเป็นจั่งใดเนาะ
ห้าร้อย อืมป้าสามหมากห้าร้อยแม่เพิ่นสิแล่นหนีเลย
แต่ว่าหมากก็ใหญ่อยู่ได้ล่ะอืม
ว่า
บ่ซื้อแล้วสำ
บ่ซื้อยันยันบ่มีค่ารถกลับ
<laughs> ยังบ่มีค่ารถกลับพี่น้อง
บ่กินก็ได้แพงเกินไป
แพงเนาะคลิปนี้สาวสุขขอตัวลาไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสุขเซโน Beauty แหน่เด้อสบายด
สบายีดี
บาย